หมัดตะปู18ดอกเราว่าไม่ต้องบอกว่าเขาคือใคร คนคนนี้
รอรถ
พี่
อะไรอ่ะ
เข้ามาก่อนพี่เข้ามาพี่เข้ามาพี่เข้ามาเดี๋ยวเพิ่งหันหน้าไปก่อนหันหน้าไปฝั่งนู้นหันหน้าไปฝั่ง หัน
มี
เรา
พี่ลอง
ปี
ต้องมีเครื่องใหม่กัน
หันมา
โอ้โหเฮียโคตรน่ากลัวตกใจหมดเลย
ใครเล่น frame rate drop ระดับกระจอกสั่นเลย
ปีอยู่ไหนอะปีอะอยากเห็นปีอะ
ไปดิไปดิ ไปดิไปดิ
แล้วกูออกอะกูออกอะกูไม่เล่นละไม่อยากเล่นละออกอะ
ตรงนี้ ไฟ
เอาดู
เอาพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
50 Robux กูเสียฟรีอะ
frame rate drop ระดับแบบกระจอกสั่นเลยแบบเล่นไม่ได้เลย
มันเล่นตอนคืนมันต้องเล่นตอนเช้า
เปิดเพลงให้ ไม่เป็นไรไม่ได้กลัว
ไม่
ไม่น่ากลัวก็เชี่ยละ
เพลงสั่น เกลียด
เพลงสุดหล่อเท่พี่เพลงสุดหล่อเท่
พี่ไม่ได้ยิน
ไม่เอา
มันพี่ปรับเสียงสุดแต่มันไม่ได้ยินอะ
งั้นพี่ตามผมมางั้นพี่ตามผมมา
โอเค
ตามอยู่ทุกสีเจ้าเลย
เฮ้ยพี่ขออยู่ตรงกลางดิ
ไหนป้าแจใครเก็บมา
ไม่มีไม่มีไม่มี
เดินมาแล้วผมเดินมาแล้ว เดินเข้ามานะเดินเข้ามานะ
หมวกโซเวียตกูใช้ในเกมเฮี้ยนี้ไม่ได้เออใส่แล้วเอาเกมเฮี้ยนี่มึงลบหมวกโซเวียตกูมา
ผีไม่ออกมาใช่ไหม
มึงลบอูชังก้ากู
ไปรอกูด้วยโอ้ยพี่รอพี่ด้วยดิ
เฮี้ยนี่
เฮ้ยนี่เป็นใครอะแม่
เฮ้ย
นี่มันแม่โอบายาชิ
ไอ้เหี้ยกู
ไปสอบแม่ใต้กระโปรงทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เชี่ยตกใจหมด
เฮ้ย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 
โอ้ย เอ้ย
เฮ้ยคีสาม
เกลียดมึงว่ะ
เฮ้ย ผมอยากจะบอกว่าผมติดอะ ไปทางไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่อยู่ด้ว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 ยไปด้วยกัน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 
เราดูใต้ กระโปรงมาดูดิเราดูใต้กระโปรง
ไอ้กูเกลียดมึงว่ะไอ้กูพี่ตะโกนไม่ได้เฉยนะพี่แค่อาจสะดุ้งอ่ะ มันตะโกนไม่ได้
ไม่เมื่อกี้ผมไม่เห็นผีไง ผีผมแมพไม่โหลด
แล้วแต่กูเห็นไงกูอยากเปิดมึงมาก
เห็น
อาตมาไม่
เลยอ่ะ
อาตมาเห็นแต่ขากับหัวอ่ะอาตมาเห็นแค่
พี่ดำเลย อาตมา
ขาขาวๆกับหัวดำๆอ่ะ
ดำ
กูเกลียดมึงว่ะ
พี่
แมพไม่โหลด
ตรงนี้โคตรยากนะพี่ตรงนี้โคตรยาก
ทำไมอ่ะ
มันเราต้องมองหน้าผีเว้ยเราต้องมองหน้าหุ่นไม่งั้นหุ่นมันจะมาไอ้นี่เราเหมือนกับ
โอ้โหกูเกลียดมึง
เฮ้ยเฮ้ยอาตมากลัว
เหมือนกับไอ
อะไร
้ใช่ตัวนางฟ้าในหนังอะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องมอง
ไม่ก็ ไม่ก็ XV 1.3
ต้อง ใช่ใช่มันต้องมองหน้าพวกมันเว้ยถ้าไม่มองมันเดี๋ยว
เฮ้ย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 ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เออได้เวลายีได้
เราก็ต้องไปด้วย
กู
ต้อง
กันเลย
กลัวผีตัวเดียวก็คือไอ้เหี้ยหนอนดำเหี้ยนั่น
มีหละ ซึ่ งมันไม่ได้มีตัวเดียวซึ่งมันมีเป็นร้อยร้อยตัวงั้นไอ้อาตมามองฝั่งนู้นพี่มองฝั่งนู้นเดี๋ยวผมมองข้างในเองมา
โอเคเอ้ยเดี๋ยวพี่มองหลังเดี๋ยวพี่มองหลังเดี๋ยวพี่มองหลัง
ของพี่กลัวที่สุดก็คือไอ้หนอนสีดำหนอนสีดำที่มีหน้าคน
เออหันรอบๆเรื่อยๆเลยหันรอบเรื่อยๆอ่ะ
พี่กลัวตัวนั้นที่สุดแล้ว
เชี่ยผีแม่งใกล้ เฮ้ยหลังหลังอ่ะ
ปินเมาส์สปินเมาส์สปินเมาส์สปินเมาส์
เออสปินเมาส์สปินเมาส์
ต้องมองมันไม่งั้นมันจะมาหักคอเราพี่
เฮ้ยมึงรอกูด้วยดิไปด้วยกันดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เชคกี้อย่ารีบ
เฮ้ย ไปไต่มุมไต่ เฮ้ยแต่ขอมุมได้ไหมไต่ขอมุมได้ไหมไต่มุมเอาอะ
แต่มุมน่าจะได้พี่เราค่อยๆไต่ไปแต่ว่ามันต้องมาไต่มันต้องไต่ฝั่งนี้พี่ไต่ฝั่งนี้มาฝั่งนี้เพราะมันต้องเลี้ยวมันต้องเลี้ยวมาฝั่งนี้
มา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 ไต่ด้วยกันมาไต่กันมาไต่ด้วยกันมาไต่กัน เฮ้ยมองมึงมองให้กูนะมึงมองให้กูมึงมองให้พี่มองให้พี่โอเคโอเคเฮ้ยมันเดินมันเดิน
ไอ้เหี้ยทำไมหุ่นไม่ขยับวะ
มันเดิน กู
ใช่เหรอเหมือนเดินอยู่เหรอ
เออมันเดิน
เราต้องมองมันไม่งั้นมันจะเดินมาหักคอเราเราต้องมองมัน
ไอ้ห่าหมุนนิ่งเลย
เฮ้ยมองมันไว้นะมองมันไว้มองมันไว้เฮ้ยไปด้วยกันดิเฮ้ยมึงอยู่ไหน
แล้ว หมุนเมาส์อยู่เอ้าแจ็คกี้หาย
กูขออยู่ตรงกลางอาตมาต้องขอไว้นะ
ปิดเมาส์
ไอ้ยตัวนี้ขยับตัวนี้ขยับตัวนี้ขยับ
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่เฉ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 ย
มองตัวนี้ไว้มองตัวนี้ไว้ตัวนี้ขยับ
ไอ้ห่ากูไม่เห็นที่อะไรขยับเลยตอนนี้
มอง
เฮ้ยอาตมาอย่าเข้าไปอาตมา
มาแล้วตกใจหมดเลย
ว้ายตกใจหมด เสียงมีคนน่ากลัวเลย พี่กิดไม่ได้พี่กิดไม่
อ้าว ตายแล้วไม่เกิดเลยเหรอ
เออเกิดเลย
เกิดเกิดเกิด
พอเถอะพี่ว่า
เอ็งเดินเข้าประตูไปเลยเดี๋ยวเอ็งเดินเข้าประตูเดี๋ยวพวกข้าจะมาตามไปเว้ย
เดี๋ยว หยุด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 ก่อนหยุดก่อนมานี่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  เอาแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ด้วย
อ้าตาย
บายจ้า